กลอนุรักษ์ศาสตร์ศิลป์ถิ่นบ้านเกิด รวมใจเทิดหมู่เฮาเฝ้ารักษา วัฒนธรรมคู่ไทยได้พัฒนา อีสานเฮาต้องก้าวหน้าสถาพร สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องภูมิหรือนางสาวกิติพรมาประสงค์ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านเข้าสู่ตำบลหนองตอกแป้น วันนี้หนูจะพาทุกๆท่านมาดูวิธีการทำเปลจากเศษผ้าของชาวตำบลหนองตอกแป้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บ้านของคุณแม่สมพรนะคะ วันนี้น้องภูมิจะพาทุกๆท่านมาดูวิธีการทำเปลค่ะ ตามมาเลยค่ะ แม่สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
แม่กำลังถักเป
และนี่นะคะคือวิธีการสานเปลจากเศษผ้าเหลือใช้ ค่ะ นี่ก็คือผ้าสำหรับทำหัวเปลนะคะ แล้วก็นี่เป็นไม้สำหรับทำหัวเปลเหมือนกันค่ะ ถ้าทำออกมาแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผ้าสานนะคะ ใช้เป็นผ้านี้ค่ะ เป็นเศษผ้าค่ะ
ก้อน
ค่ะ และนี่คือเปลที่สานเสร็จแล้วนะคะ ก็สังเกตได้ว่ามีหลากหลายสีสันไม่ซ้ำกันเลยค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากทุกๆท่านได้มาเยี่ยมชมวิธีการทำเปลของชาวตำบลหนองตอกแป้น ทุกท่านยังจะได้พบกับวัฒนธรรมและการใช้ชีวิตในแบบของพวกเราอีกด้วยค่ะ แล้วเจอกันนะคะขอบคุณค่ะ